สบายทุกคนตอนนี้เขาอยู่ที่วังน้ำเขียววังน้ำเขียวเปรนยซใชสมบูรณ์ยา,ากาศยามเศรา้าว่าขึ้นฝนฮิ้ตกส่วนเส้นทางที่บามาวังน้ำเขียวยคือจะบกไก่จากตัวเมืองอนุวงศ์ขี่รถมาประมาณ บวกหอนสิบนาทีกับมวหอดเนาะตรงนี้ทางเดียวกันกับที่เขาสิบไปอ่ะไปลอกแจ้งลอลองแจ้งเนาะคือขามากับเมืองนี่ก็คือมาแต่ตัวเมืองอนุบกหันหสถานที่กับยุยุกแคมทางเลยไปนี่ก็แม่นไปผู้่ะไปเมืองลองแจ้งตัวนี้ น้ำใสน้ำตกตัวนี้นี่แมนจะแบ่งออกว่าเป็นสองสายนะเป็นรถประกันหน้ามันเป็นสองสีนี่เนี่ยเด็กบอกมาสองสายเบอร์นี้ก็ว่าสีคุณคุมาทางแต่ว่ามาเบอร์นี่ใส เ้าเกลียภาพมุมสูงเลย เราฝนว่ะฝนตกผู้ดีมาหาวอดบนนึงมันผู้ดีฝนมาตกยังไม่ได้ถ่ายเลยบอลได้ลงไปถ่ายด้านลุ่มให้เบิมเจิมเดยอย่ให้ฝนเศร้ากันงางขาดไปถ่ายฝา่าหัวเงินฝนตกแต่ว่าบาดตกบาดบอลมานมาน้ำมานน้ำสงสัยจะมานน้ำขีดเฟือ่อว่าหมืน่น อย่าอาอฝนเศร้าแล้เาเดี๋ยวขจิตไทยบรรยากาศดูด้านนให้เบิดอยวาขาสีไปต่ไทยบรรยากาศดูฟ้า่นนั้นให้ให้ดูล้างจัตผับหวานไหมหวานไมหไมคนไ,ไทยเ้าจะเห็ มีหลายสูบอยู่คาดว่าสวยเั็กหน่อยมาเลยนักท่องเที่ยวที่พอมาหลายเพราะว่ามันยังเศร้าเนี่กับปวดเกิดตกหนาก็เศร้าขนาดคนตกหน้ายังใสอยู่ นีห่านไายห่านไายเชิดสองห่านเด็กยางไปยเบิ่งฝันเนี่ยเบิ่งฝังหน้ามันไหลมาประจบกันเสียงหน้าเหม่งแหงเบิ่งยูเบิ่งยูด้านหลังเหรอ ตัวขาก็เศร้าเปลือเตี้ยมขาวขาวเปนเปนจีบเปลือจีนพูดเลย,ยน้ำไหลแหงน้ำไหลแหงไหลมาถึงน้ำประโชคกันดูสอบสายตัวข้าวไทยเพิ่งทำอิ่ม ไล YouTube นะ์ยูทูบเนี่ยฝากมันี้กีเดี๋ยวไปถ่ายบนนะั้นน้วประโกันยนี้สองสายแล้น,าาน,น,น,นก็นไหลมาทางด้านนึี่แลนี่ก็ไหลมาทางด้านนึง แต่ว,ว่าเบิตัวมันไหลหมาะลอะไรเขาหาเก,กันสุดเ,เลย น,นี่โบก็นุ่ดวัดเนี่ยมันห่อนนี่ร้อยค่ะขนาดนี้มันห่อนอ โอ้เนะืิยยอนเอห็นเงนด้ยใหญ่เงินหยิบอากาศดุก่าเป็นเอกแต่เป็นเอกคนท่องเที่ยวอ,อีกคน,นึงเนะที่ว่าเป็นทางพันธรไปหาเหมืองลองแจ้งจะยูางร่าเน,นี้อเียวกับพไก่จากตัวเมืองใช้เวลาขี่รถกัประมาณมสีนทีขี่มา,มา,าเอดีก่อน มังเขียวยอาไอะภาพบรรยากาศรวมๆกับทีประมาณนี้เนาะเจ้าหงามๆทุกคนก็อย่าลืมเนาะฝากถึงทางใจให้เขาเนี่ยคือเแบบปิ้ลได้ไปคิปเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกใจเนาะไปตดกันชิปนะไย